สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ทำกับข้าวฝีมือแม่ มาแกงกะทิหมู ใส่เครื่องครบแล้วเนี่ยดูมาดู
ว่า
แกงกะทิหมูมันจะมี เดี๋ยวหาเครื่องปรุงให้ยายก่อน จะมีรสดีอยู่ตรง
อ่า
อ่ะรสดียายเป็นกล่องอ่ะรสดีรสดีก้อนใส่รสดีก้อนเลยหารสดีให้ยายก่อน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะฝีมือยายวันนี้ทำกับข้าวแกงกะทิอร่อยอร่อยงั้นรสดีใส่แล้วใช่ไหม
ซื้อแล้วซื้อแล้วเขาไปซื้อแล้ว
ฮะ
เพื่อนเนี่ยเขาซื้อมาแล้วเขาซื้อมาแล้วเขาซื้อมาขายเลย
ไปไปซื้อ
ดีคนอาหารเครื่องซื้อไว้ก่อน มันก็แสบแล้วนะ แต่ก็คือหัวเทิงไปไหน
อร่อยค่ะ อร่อยฝีมือยายอร่อยมากๆเลย
ไว้ในนั้น
อร่อยสุดๆเลยใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวมันนองแล้วก็เรามีเราก็ใส่ก็อร่อยที่มือยายมาค่ะทุกคนมาค่ะทุกคน แกงฝีมือยายวันนี้ อร่อยสุดๆเข้าครัวแกงกับข้าว แกงกับข้าว แกงกะทิฝีมือแม่นะวันนี้ เออ นี่แกงอร่อยนะ หอมฟุ้งเลย หอมฟุ้งเลยแล้วก็พ่อบ้านก็จะผัดกับข้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกคนทุกท่าน มาเข้าครัวแกงกะทิค่ะ เมนูแกงค่ะ เดี๋ยวไลฟ์สักยี่สิบกว่านาทีก็พอนะยี่สิบสามสิบอย่างเงี้ย นะคะทุกคนวันนี้มีเมนูผัด ผักนะจ๊ะผัดผักสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทักทายค่ะอ่านว่ายังไงภาษาอังกฤษ นางบอกค่ะ อ่านว่านางจริงแม่ใบแม่ใบสวัสดีค่ะแม่ใบแม่ใบแม่ใบไปไปไปทำบุญเนาะ แม่ใบไปทำบุญ แม่ใบสายวันวัดธรรมกายใช่ไหมแม่ใบ แม่วัดธรรมกายเหรอคะแม่ สมัยก่อนแม่ลูกสี่ไป วัดธรรมกายสีกาแก้วหนออ่อนสมัยนั้นรุ่นแรกเลยแม่ สมัยเขาจัด เป็นอ่ารุ่น ธรรมกายแก้วหนออ่อน รุ่นแรกเลยได้ใบประกาศมาด้วยนะห้าพันคนรุ่นแรก ใช่ไหมเอ่ย สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีทุกท่าน ช่วงนี้ทำบุญกฐินเนาะ ยายเอง
ลอตเตอรี่ก็ซื้อละซื้อเลขของเรา
เดี๋ยวพูดนะอ่ะคิดอยู่ของยาย จ้าฝีมือยายแกงจ้ะ
แต่ดูดีไก่
อืม ก็ดีไก่ก็ดีแล้วเขาซื้อมาให้
ถ้าไม่ถือตลาดใช่ไหม
ที่บ้านเนี่ยเขาไม่ได้กินไม่ได้กิน ยายแกงฝีมืออร่อยค่ะแม่ใบสวัสดีค่ะคุณยายแกงไก่ค่ะแกงไอ้แกงหมูค่ะแกงหมูสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ
เขาไปซื้อของในตลาด
สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ
นะอร่อย
อร่อยกินไม่หมดนะคะแกงเยอะ เต็มหม้อยายบอกกินไม่หมดวันนี้อร่อยจริง ฝีมือยายแกงอร่อยค่ะ เดี๋ยวนะคะทุกคนอัดคลิปให้ยายก่อน แม่ทำกับข้าวกินข้าวหมดถ้วยเลย แกงมะเขือพี่พี่ศรีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องจะไลฟ์สัก ไม่นานนะพี่เพราะว่าเดี๋ยว อ่าคุณแม่แกงมะเขือ ใส่กะทิ ใส่ เอ่อ มะเขือใส่กะทิแล้วก็น้องจะผัดผัก พี่ศรียินดีด้วยนะคะน้องแสดงความยินดีกับพี่ด้วยนะได้โล่ ของ บ้านพี่ยูมานะแสดงความยินดีด้วยเนาะพี่ทำจริงก็ได้จริงวันนั้นน้องเข้าไป ฟัง แรงบันดาลใจได้แรงบันดาลใจจากพี่ว่าทำจริงก็ได้จริงเนาะพี่ศรีบอก เออคนทำงานทำอะไรก็ต้องสำเร็จพี่เขาก็สำเร็จนะได้โล่มาค่ะทุกคนหนึ่งแสนซับเนาะแม่ลูกสี่ยังต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กอยู่เนาะ เออ ขอบคุณนะพี่ขอบคุณนะบ้านหลังใหญ่ๆก็ยังมาเยี่ยมน้องอยู่ น้องทำกับข้าวให้ยายเนี่ย อืม นี่ยายแกง กะทิ ยายแกงกะทิแกงไก่ อร่อยนะคะอร่อย
แกงหมู ใส่มะเขือ
แกงหมูใส่มะเขือยายบอก เดินเดินแล้วก็ถุงหลุดเลยยุ่งเลย เดี๋ยวดูเวลาก่อนแป๊บหนึ่ง ไลฟ์ไม่นานนะคะ เดี๋ยวโอ้ ไป อีกสองอีกครึ่งชั่วโมง นะ
มันพูดว่า
เออพักก็ละ ค่ะขอบคุณค่ะ ทุกคนต้องได้ค่ะที่ให้กำลังใจน้องน้องก็หวังว่า พี่เป็นแรงบันดาลใจคนหนึ่งน้องก็น่าจะได้ นี่แกงหมูอยู่แกงหมูแล้วก็จะผัด จะผัดผักบุ้งด้วยจ้าผัดผักบุ้ง แกงไก่ผัดผักบุ้งค่ะทุกคน ให้พ่อบ้านดีกว่าผัดผักบุ้งเนี่ยมันผัดไม่อร่อยอ่ะทุกคนค่ะ พอผัดแล้วมันได้ อรรถรสดี ล้างผักให้เขา ล้างผักเดี๋ยวพ่อบ้านผัดกับข้าวทำคนละอย่าง แม่ทำอย่างพ่อบ้านทำอย่างแต่กินด้วยกัน อันนี้ไลฟ์สดไปเก้านาที ก็ยี่สิบนาทีก็จะลงไลฟ์เลยนะคะทุกคนเพราะว่าเตรียม กับข้าวให้ยาย อันนี้มีเวลาน้อยต้องทำน้อยๆแกงนานไหมยายกว่าจะสุก โอ้ นี่เลย แกงมะเขือปูกะทิ นี่ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ขอบคุณมากขอบคุณมาก พี่สีขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆภาษาอังกฤษแม่ลูกสีอ่านไม่ออกนะที่ไม่อ่านเพราะอ่านไม่ออกเลยค่ะทุกคนอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก อืม มาเที่ยงกันหรือยัง ขอบคุณมากที่มาเยี่ยมเยือน เดี๋ยวจะพาคุณแม่ออกงานเลย ไปแกงกับข้าวแกงไม่เสร็จ ฉันจะเอาผัก ใส่กับใส่ใส่เปลี่ยนใส่หม้อเนาะยายเนาะ
เออเอาหน้า
ฮะ
เอาหน้าใส่
ไปยังบอก
เอาที่นั่งไหนไหน
ไปไปไหน
ไปเอาที่ไหนแม่ที่นั่งไหน
จะไปอันนี้ยาย จะไปประชุมสีไฟ
ไปไปมั่งเหรอ
ฮะ
ไปมั่งเหรอ
เออ ไปประชุมสี่ฝ่าย พี่สี ว่าอันนี้แกงแกงแกงอันนี้ของยาย รอให้มันสุกค่ะ อีกสัก สิบสอง แปดนาทียี่สิบนาทีน้องก็ลงแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ทุกคนค่ะช่วงนี้เนาะแม่ลูกสี่ก็มีคลิปบ้างไม่มีคลิปบ้างนะคะ ทุกคนคุณแม่เขาอยากกินแกงมะเขือก็เลยมาแกงมะเขือ พอแกงเสร็จคืออย่างนี้เนาะแปดสิบสามปีแล้ว ด้วยที่ว่าเวลาอยากทำอะไรแกก็ทำเลย แต่เราต้องมากำกับ เห็นไหมคะทุกคนเราต้องมากำกับ เดี๋ยวไฟไหม้หม้อเดี๋ยวมันแห้งเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยแกทำปุ๊บเลยแกก็ไม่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 ทำต่อเนื่องอะนึกออกไหมก็คือแปดสิบสามต้องเข้าใจนะเพราะนั้นเรามาทำทำตรงนี้ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวก็จะลงค่ะทุกคนเนี่ยแกไปแล้วแกไปแกปล่อยให้ทำต่ออันนี้แกก็ปรุงปรุงเสร็จก็ดูเดี๋ยวสุกเดี๋ยวสุกก็ตักอีกประมาณสักแปดนาทีก็น่าจะลงลงไลฟ์เล่าให้ฟัง อืมก็เลยช่วงนี้คลิปก็มีน้อยเนาะ อืมดูแล อันนี้วัยทำงานนะดูแลผู้สูงวัย เขาเรียกผู้เฒ่าเนาะบ้านเราเรียกว่า อ่า ดูแลผู้เฒ่า <laughs> แล้วทุกคน อืม นี่สุกแล้วยังนะคุณยาย
ไม่เปื่อยแล้วก็เอา
ดูยังไงมันเปื่อยมาลองชิมดูดิ
ผักเนี่ย
ถ้ากินกับสูตรแลนเขา อ่ะดูมันเปื่อยชิมเลย อันนี้เป็นเอาตักไปชิมอ่ะเดี๋ยวยายจะชิมให้ดูนะคะทุกคน อันนี้ชิมกับอันนี้ เออ กับอันนี้เอามาชิม ยายชิม เพราะฝีมือยายนะยายเป็นคนแกงให้แกชิม <laughs> ฝีมือ เพราะว่าแกอยากกินเผ็ดอยากกินรสชาติแบบไหนแกแกง กะทิพอไหมกับไม่พอก็มาใส่อีก บอกนะ ถ้าพอแล้วก็ไม่ใส่
แม่ก็เปื่อยนะ ไม่ได้กัน
มันยังไม่เปื่อย
ไม่เหมือนกัน
หืม
ไม่เหมือนกันก็นอนจะเอาต้องเสีย
สิบนาทียายบอกเคี่ยวไปก่อน เคี่ยวให้มันแห้งใช่ไหม อร่อยยายบอกแต่ว่าหมูยังไม่เปื่อยเท่านั้นเอง
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย <laughs> อร่อยค่ะทำคลิป ทำกับข้าวร่วมกับแม่เลยใช่ไหมเนี่ยน้องกำลังเห็นพี่สีน่ะทำน้องก็จะลองทำบ้าง เพราะว่าจริงๆน้องทำเกษตรใช่ไหมพี่แต่ว่าพาแม่ไปด้วยมันก็ไม่ได้ช่วงนี้ฝนตกเดี๋ยวจะไปล้มเอาพ่อล้มรถ พ่อน่ะ กำลังหัดเดินอยู่มีช่วงหนึ่งก็หยุดไปดูแลพ่อกลับมาถึงพาแม่มาด้วย นั่นแหละ อืม พาแม่มาด้วยแล้วก็จะเข้าสวนก็วันนี้ฝนตกทั้งวันก็ไม่ได้เข้าค่ะทุกคนค่ะ แกแกง เนี่ยแกแกงแกงแกงมะเขือพี่พี่สีแกงมะเขือใส่หมูสามชั้นแกอยากกินแล้วแกแกก็ แกงเยอะด้วยนะนี่ไม่รู้แกกินหมดหรือเปล่า น้องอ่ะช่วงนี้ก็กินแต่กินเป็นเพื่อนแกกินได้ไม่เยอะไง ตามจริงถ้าเราแกง ก็ก็สูตรเราอ่ะนะ มันก็ไม่อร่อยสำหรับคุณผู้สูงวัยใช่ไหมก็ต้องปล่อยให้แกทำแต่ว่าเราก็ต้องมากำกับดูด้วยเพราะว่าถ้าเราไม่กำกับดูเดี๋ยวไฟไม่มอดเดี๋ยวไฟไหม้นู่นนั่นนี่ นะพอแกงเสร็จเอาละแกก็ปล่อยวางแล้วไม่ดูแล้วอ่ะเออเราต้องมาดูต่อเนี่ยเห็นไหม ต้องกำกับนะคะทุกคน มา มาดูสิ ได้ยังไง มันแห้งแล้วนะใส่น้ำอีกไหม
ใช่เนาะ
ชิมแหละคุณยายชิมเพราะว่าแกแกงก็ต้องให้แกชิมเพราะว่ารสชาติที่แกชอบเราจะได้ให้แกกินแบบอร่อย เราจะไม่ยุ่งเพียงแต่ดูไฟนะคะทุกคนดูไฟกำกับไฟกำกับ อ่า นี่แหละกำกับ หม้อนี่แหละยืนดูนี่แหละค่ะเป็นยังไง แปดสิบสาม ห้าสิบห้ากับแปดสิบสาม นะวัยเราก็ใกล้เกษียณเอาวัยนู้นมันมันเลยเกษียณแล้ว <laughs> มันเลยเกษียณแล้ว ใส่น้ำถูกไหมโอ้แกใส่น้ำอีกของแก เอออร่อยแต่ทีนี้โอ้ใส่เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ใส่กะทิอีกไหมยาย
ก่อนเนาะ
ไม่รู้อ่ะ อ่าถ้าว่าอร่อยแล้วก็ไม่ต้องใส่ ใส่น้ำอีกเพราะว่าหมูแกยังไม่เปื่อยจริงๆอ่ะถ้าเราแกงแบบนี้เราจะใส่มะเขือหลังใส่หมูก่อนเอาหมูไปผัดแล้วก็ใส่มะเขือหลังๆหรือแกแกงมะเขือก่อนพี่สีรู้ไหมมะเขือมันสุกเละหมดเลย
ดี
<laughs> เออ
ดีนะแล้วตามผิดก็อะไร
เข้าใจมันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่หรอกเครื่องแกงแดงกับเครื่องแกง เหลืองนั้น
เอาอันนั้น
มันก็ไม่ได้ต่างกันหรอกคุณยายค่ะ
ตักตักออกไปไว้นอกน้ำน้ำได้อย่างนี้
ลูกหลานใครเป็นลูกหลานมีคนเดียวอ่ะ
ไหนจอดตกน้ำ
อืม
เพื่อหันใช้ใช้ใช้หมอไหว
เอาตักแล้วเหรอ
ตักซะ
แกบอกให้ตักแล้ว <laughs> คุณแม่บอกให้ตักแล้วค่ะทุกคน <laughs> พี่ศรีบอกว่าทำคลิปอ่า ทำคลิปกับข้าวร่วมกับ สี่ถึงห้าวิแบบนี้เลยใช่ไหมอันนี้มันได้ยี่สิบวิแล้วเนี่ยอีกสองนาทีน้องจะลงแล้วค่ะพี่ศรีขอบคุณคำแนะนำนะขอบคุณนะคะพี่บ้านหลังใหญ่ๆยังมาเยี่ยมเยียนน้องอยู่ขอบคุณมากๆเนาะน้องสาวใต้กับ <laughs> น้องสาวใต้กับแม่ลูกศรีเขาไปพร้อมๆกันตอกแตกตอกแตกตอกแตกไอ้น้องสาวใต้มันไม่มีภาระนะมันสาวโสดนะพูดก็พูดแต่นินทามันให้พี่ฟังหน่อยมันน่าอิสระเหลือเกินมันยังทำไม่รอด มันยังทำไม่รอดมันก็ยังเท่ากับน้องมันบอกว่าพี่ไม่ไหวงานเยอะไอ้น้องก็ว่าเออเดี๋ยววิ่งหน้าวิ่งหลังกระเตงแม่ลูกสีอันไหนดูลูกมั่งดูแม่มั่งค่ะทุกคนค่ะแต่ก็นั่นแหละก็ก็ก็ทำอยู่เนาะอ้าวปิดไฟทำไมอ่ะยาย อ่าอยู่ๆกันปิดไฟ <laughs> อย่างสุกแล้วเหรอนี่ ตักแล้วอร่อยหรือยังอ่ะ อร่อยแล้วบอกอย่าบอกให้ตักเดี๋ยวนะทุกคนนะตักมาให้ดูนะ แกงหมู นี่ทุกคน นี่แน่ แกงหมูฝีมือแม่เก็บปรุงทุกอย่างทุกอย่างขั้นตอนนี้เป็นการทำของแม่นะเราแค่ แกให้กำกับไฟกับการตักนะคะทุกคนนะ <laughs> เลิฟเจดพี่สีบอกนะเดี๋ยวน้องตักแล้วน้องลงแล้วค่ะพี่ เนาะตักแล้วก็ลงเดี๋ยวจะไปเสิร์ฟให้แกกินข้าวสักนิดนึงจะพาแกไปออกงานหน่อยวันนี้ อ่ะยายกินกินสักนิดนึงก็ได้ กลับมาก็กินกินกินไปก่อนไม่เหลือ ของเราสาม อ่ะเสร็จแล้ว ตักใส่หม้อเล็กไว้กินหลายวันหม้อเล็กนี้ อ่ะตักใส่หม้อเล็กนี้ค่ะ หม้อเล็กๆนี้
แต่ถ้าเป็นนายเด้อวะ
นะ
อยากไปสิเฮ็ดตั้งมอเล็กด้วย
อ้าวตักใส่หม้อเล็กไว้นะคะทุกคน นี่ อร่อยมากเลย นี่ นี่ ยายบอกว่า ยายกินแบบนี้แหละต้องตำเครื่องแกงแดงๆเมื่อวานแกตำเครื่องแกงเองนะ ทีนี้แกก็มาแกง นี่ในหม้อหนึ่งค่ะทุกคนตักไปถ้วยหนึ่งแล้วได้หม้อหนึ่ง นี่เนี่ย นั่น มากินข้าวหอมแล้วเนี่ยอืมพี่สีบอกจ้าจ้านะคะทุกคนนะตอนนี้แม่ลูกสี่ล้างกระทะเดี๋ยวให้พ่อบ้านมาทำกับข้าวต่อคือครัวเนี่ยเป็นครัว ส่วนรวม อ่าเรารวมกิจกรรมกันอยู่ตรงนี้กับข้าวนะพ่อบ้านเป็นคนจีนเขาก็จะกินแบบจืดๆแล้วเวลาแม่กินนะแม่ก็กินแบบรสจัดต้องมีรสดีและชูรสอืมนั่นเลย แล้วทีนี้พ่อบ้านหนูเนย Channel นะ อ่าพ่อบ้านนะ ก็จะกินไม่ปรุง ก็จะกินไม่ปรุงนะ แต่ที่เนี้ยแม่บ้านอย่างเราเราเนี่ยเป็นผู้เก็บเป็นผู้ทำเป็นผู้ดูแลเนาะเสร็จแล้วดูแลเสร็จเก็บเสร็จนะคะทุกคน ไปเดาะของสองท่านเนี้ย เวลาเขาทำเดาะคำหนึ่งเดาะสองคำทำให้เราได้แบบ อิ่มไปในตัวโดยที่เราก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะเป็นผู้กำกับ นะเขาทำให้กิน เดี๋ยวพ่อบ้านมาผัดผักบุ้ง เดี๋ยวล้างกระทะพ่อบ้านก่อน แล้วเสร็จแล้วก็อร่อยแล้ว กินข้าวแล้วก็ไปทีนี้ ล้างกระทะพ่อบ้านก่อน คือคือพ่อบ้านอ่ะ คือเขาเขากินได้ถ้าแม่ลูกสี่ทำแต่ว่าเขาจะเหมือนกับว่าถ้าเขาทำเองก็มันถูกใจไง แต่เราต้องเตรียมของให้เขาเออ แม่ก็เหมือนกัน ช่วยเขาเตรียมเตรียมของแล้วก็ให้เขาปรุงเองทำเอง ไอเราก็แค่เก็บแล้วก็ล้าง ได้ น้องเนย น้องเนยใส่ชุดดำแล้วใช่ไหมนะคะ เราเห็นน้องเนี่ยน้องเนยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนโปรไฟล์แล้วขอบคุณมากนะลูกขอบคุณมากมากที่มาเยี่ยมแม่วันนี้ขอบคุณมากมากแม่ขออนุญาตลง น่าจะลงแล้วยี่สิบนาทีเนาะพี่เนย น้องเนยน้องเนยจากแม่สีบานนะน้องเนยแม่สีบานเก่งมากเลยได้โล่แล้วนะแม่เขาอ่ะได้โล่แล้ว แม่เขาบ้านหลังใหญ่มาเริ่มเทิมแต่แม่เขาทำสองปีเองสองปีเนาะพี่สีเนาะใช่ไหมพี่สีคะพี่ทำสองปีเองเนาะน่าจะสองปีแหละ อืม ถ้าจำไม่ผิดเนาะก็น่าจะไม่เกินนี้แหละ ใช่ไหมน่าจะไม่เกินนี้แหละสองปี นี่ น่าจะเปลี่ยนเมนูเหมือนพี่ว่าเปลี่ยนไอเออเปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยน เปลี่ยนคอนเทนต์น่ะ มาทำกับข้าวคู่กับแม่พวกไอเดียดีนะสี่ปีครบสี่ปี <laughs> สี่ปีเหรอคะพี่ โอ้โหสี่ปีก็คุ้มค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเพราะสองปีที่เราเจอกันน่ะ มันสี่แล้วอ่ะพี่น้องไม่ห้าแล้วเหรอน้องทำก่อนพี่อยู่นะ <laughs> น้องไม่ห้าแล้ว โอ้ยขอบคุณมากๆพี่สีขอบคุณมากๆแล้วมีใครอีกที่ยังอยู่ในไลฟ์นะคะ ขออนุญาตไปก่อนนะทุกคนอ่าโบกมือบ๊ายบายจับไม้จับมือก็แล้วโบกมือบ๊ายบายนะแม่ลูกสี่ขออนุญาตลงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปงานประชุมสี่ฝ่ายของบอของไอของอ่าของที่บ้านนี่แหละของที่บ้านเนี่ยนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกการรับชมขอบคุณและสวัสดีค่ะทุกคนยี่สิบนาทีค่ะไว้วันหลังมาเจอกันใหม่กับข้าวเสร็จแล้วจ้า อ่าลงก่อน